เนี่ยการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องนะคะน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเส้นลงเลยค่ะพี่น้องนะคะเส้นลงเลย นะคะเนี่ยนะคะ ลงเลยค่ะเราลวกหมดเลยพี่น้องลวกหมดเลย นี่ค่ะ ลวกหมดนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนะคะลวกให้มันนิ่มค่ะเนี่ยลวกเส้นใหญ่ไม่ยากแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยให้มันนิ่มนะคะเนี่ย นะคะน้ำมันเดือดแล้วลงนิ่มแล้วเนี่ยนิ่มๆนี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นนะพี่น้องนะคะ นะคะตักขึ้นก่อนอุ้ย ตะแกรงไอ้ตะกร้ออะไรก็มีแต่อะไรไม่เอามาใส่ใช้นะคะตะกร้อขายก๋วยเตี๋ยวก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นเลยนะพี่น้อง เส้นยาวค่ะเส้นยาว มันจะกระเด็นพี่น้องกระเด็นนะคะ โอ้ยตักไม่ได้พี่น้อง <laughs> มันลื่นนะ <laughs> ลื่นหมดเลยนะคะ อันนี้ตัก ใช้มือ อ้าวนี่แหละค่ะ <laughs> ต้องใช้หนีบเอาพี่น้องนะคะเส้นมันลื่นนะคะนี่ค่ะ นิ่มดีพี่น้องนิ่มมาก น้ำนี่ก็ใช้ได้สองอย่างเลยลวกผักได้อีกค่ะพี่น้องลวกเสร็จแล้ว นี่ค่ะลวกเส้นก็เสร็จแล้วพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เอาผักลงเลยค่ะพี่น้อง ผักลงเลยนะคะเนี่ยลวกเลยค่ะเดี๋ยวน้ำเย็นมานอกเลยพี่น้องนะคะ ใส่น้ำเย็นมาเลยค่ะ ถ้าเราลวกผักก็ต้องใส่เกลือนิดนึงด้วยนะคะลวกผักใส่เกลือหน่อยนึง เดี๋ยวเราเอาน้ำเย็นมาใส่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะในการลวกเส้น โอ้ยน้ำร้อนนี่แหละ น้ำร้อนค่ะน้ำร้อน ผิด ใช้น้ำเย็นนะคะ ใช้น้ำเย็นนะคะ เนี่ยอะไรใช้น้ำเย็นเลยนะคะ ใช้น้ำเย็นเย็นๆในตู้เย็นเราเลยค่ะเนาะ สุกแล้วพี่น้องเห็นไหม สุกแล้วก็ดับไฟเลย ดับไฟเลย นะคะ ใช้น้ำเย็นๆเลยค่ะพี่น้องเอาใส่เลยค่ะน้องแล้วผักจะสีเขียวนะคะผักจะเป็นสีเขียวแบบเดิมพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะเห็นไหมมันจะไม่เปลี่ยนสีค่ะเอาน้ำเย็นใส่เนาะนะคะ การลวกผักเนี่ย ผักเขียวอยู่งานก็เขียวอยู่งานพี่น้องนะเห็นไหม มันจะไม่จับตัวนะคะ เราล้างน้ำนี่นะคะน้ำเย็นเนี่ยนะคะ แช่ไว้เลยพี่น้องเนี่ยลวกผักเสร็จแล้วค่ะเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะได้ไปกินได้เลยนะคะ <laughs> ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าไลด้วยนะคะในการลวกผักแล้วก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องขานะ ลวกผักกับลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้ผักมันสีเขียวค่ะเนี่ยเขียวแบบนี้เลยนะคะเนี่ย กินแล้วมันจะกรอบๆค่ะพี่น้องนะคะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ป้าไลด้วยนะคะการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกผักค่ะนะแล้วก็ทำวิธีต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าไลด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย